ต่อจากนี้ไป ขอจงมือสูงเกียรติของท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่านพบและสัมผัสกับผู้นำทีมงานพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีพระเอกนักกลอนพรเทพพรทวีขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆเป็นกำลังใจกันก่อนนะฮะ รับบทบาทเป็นไพรวันครับสลับสับเปลี่ยนกับน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ หลังจากถูกกำนันชิงขับไล่ออกจากบ้านมา ก็ต้องย้อนรอยถอยหลังกลับมาตั้งหลักที่วัด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นณสถานที่แห่งนี้ ชมบทบาทการแสดงของพระเอกนักบุญจากจังหวัดสิงห์บุรีลูกชายหลานชายน้องชายของท่านคนนี้ เป็นเด็ก ของค่ายบางระจัน วันนี้มีโอกาสได้เดินทางนำทีมงานมาสร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีในรูปแบบศิลปะการแสดงพื้นบ้านลิเก ให้ท่านได้รับชมกัน ในบทบาทของไพรวันเด็กวัดจะมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะฮะ
กราบหลวงพ่อพระครูวิชิต วุฒิคุณ ผู้การุณ มากล้น จัดงานยิ่งใหญ่ ให้วีรชน ยกย่อง บุคคล สำคัญ กราบวีรชน คนทุกชั้น สตรีเหมือนกัน วีรกรรม ตั้งแต่ครั้งด่านสงคราม11ผู้นำ อยู่นาน เมืองอยุธยา สืบทายาท เจ้าเอกทัศน์ ขึ้นประทับ ยุคบึกเบิก เริ่มต้นฉบับ หรือยุคเขี้ยวขัก แข็งขัน ใครมีกำลัง ก็ไล่ล่า ใครเส้นทางก็ถอย ถ้าใครไม่ยาย ยับย่อย แต่ว่าไทยนะไม่ถอย ตั้งฐาน พม่าไล่รุกเข้าบุกเรา ไทยก็รวมเข้า ตั้งค่าย ชาวบางระจัน รวมใจ จะเป็นหรือตาย ก็ต้องการ 2308 กลางปี เมื่อเดือนสี่เริ่มปรึกษา พม่าตั้งกลุ่ม เมื่อปีระกา ไม่ธรรมดา หลายด้าน หัวหน้าชุมชน หลักชัย ปู่ทองแสงใหญ่ คุ้มอยู่ ไทยมีไม่มา รักพวกหมู่ รวมใจกระสู้ ประสาน ปู่อินปู่แท่น ปู่เมือง รวมปู่พันเรือง ด้วยแล้ว ส่งเสียงเรียกกู ปู่ดอกแก้ว รวมกันตั้งแนว ขนาน ทั้งปู่จันหนวดเขี้ยว นักฆ่าเข็น อีกปู่ทองเมล เก่งมาก ปู่อินปู่โชด รวมชา ไม่ยอมเสียศักดิ์ ปู่คุณสัน สงคราม7 ครั้ง ไล่ฆ่า ตีทัพพม่า แตกหมด พม่าเสียทุน ทั้งคุณและโทษ เหลืออยู่เลือดหยด กลับยาน ครบ5 เดือนเฝ้าบุกแดน พม่ายิ่งแค้น ถูกฆ่า เตรียมทัพสุดท้าย ตั้งท่า ทัพของพม่า มุ่งมัน ทัพช้างทัพม้า มากมาย ใช้อาวุธปืนใหญ่ พร้อมยิง ชาวไทยทั้งกลุ่ม ล้มกลิ้ง ต้องปิดค่ายนิ่งตอนนั้น รีบส่งตัวแทนชาวไทย แล้วไปขอปืนใหญ่ อยุธยา โทอนิจจังไม่ได้ มา ต้องภาวะ วาดวัน ต้องช่วยกัน ร่วมก่อ ทำแบบย่อๆปืนใหญ่ รวมทองเหลืองเอามาหลอมละลาย ก่อเสร็จในค่ายหนึ่งคัน พอได้ปืนใหญ่ ไทยไม่ยอม เตรียมฝ่าวงล้อม เข้าแหลก ไทยแตกตื่นพอ ปืนแตก พม่าฆ่าแหวกจ้าละวัน ช้ำสมล้มตาย ค่ายแตก พม่าเผาแหลก ตลบงา บางละจันถึงจุด หยุดจบ ทุกคนเป็นศพ อวสาน เดือน 8วันจันทร์ ให้ทุกท่านจำแหลมสองคำ ถึงขาด จบวีรกรรม ความเกลี้ยวกลาด ทุกคนลาขาดสังขาร เรารวมกัน ลำลึก ร่วมกันลำลึก ผู้เสียสละ ร่วมกันลำลึกถึงท่านผู้เสียสละ กราบไหว้กันนะ วันละนิดนะ กราบรูปจำลอง ทองสำริด ที่สร้างสถิตนะ ไว้บนฐาน200 กว่าปี ที่ผ่านไป ชื่อท่าน อยู่ใน ตำนาน กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิชิตวุฒิคุณ พระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดโพธิ์เก้าต้นเจ้าคณะอำเภอค่ายบางระจัน ขอบคุณท่านผู้ชมพ่อพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ที่มาร่วมรำลึก กินวีรชนคนกล้า
ครับผม
ของพวกเรา นะครับ แม้ไม่มีพวกท่าน เราก็คงไม่เป็นที่อยู่ในวันนี้
ใช่
แหมวอน
อะไรพ่อ
ตอนนี้กูออกปลื้มใจหน่อย
ปลื้มใจอะไรอ่ะ
ออกที่แรกออกก็วัยรุ่นกันกูเครียดจังเลยพอออกก็เทพคนชั่วหน่อย
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
หน้าค่อยไกลเกลี่ยกันบ้าง
เขาเปลี่ยนตัวกับน้องไหน
ขอบคุณพี่หนึ่งพี่หน่องสตาร์ไลท์นะครับ
ครับผม
ที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา
ครับผม
ใช่
ทุกๆงานงานบวชงานการกุศลอะไรก็ นะครับ
ถึงเราเสมอ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอทำฝันอะไรต่ออะไรพี่ช่วย ให้เมตตากับพวกเราในยามนี้ก็หางานโน้นงานนี้ให้
ครับผม
เพราะว่าช่วงโควิดพวกเราก็งานน้อยพี่ก็ยื่นงานมาให้ขอขอบคุณนะครับพี่หน่องสตาร์ไลท์นะครับและขอบคุณคณะกรรมการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดโพธิ์เก้าต้นที่ร่วมใจกันจัดงานวีรชนคนกล้าของเราทุกๆปีที่ผ่านมา
ครับผม ครับผม
หลวงพ่อให้ความเมตตาพรเทพตลอดเวลาในวาระนี้ขอวิงวอนบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายเทพเทพาอารักษ์บารมีของหลวงพ่อโตโคตมะบารมีของหลวงปู่พระธรรมโชติและบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู เจ้าวาดและวีรชนทั้ง11ท่านปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปณสถานที่นี้จงปกปักรักษาคุ้มครองพ่อพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านชาวไทยพุทธไทยคริสต์ไทยมุสลิมพี่น้องชาวไทยทุกเชื้อชาติศาสนาขอให้มีความรักความสามัคคีสุขกายสุขใจรุ่งเรืองร่ำรวยด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเถิดครับ
ใครตบมือถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ
ขอประทานอภัยคณะ
เหรอ
ดนตรีด้วยนะครับ
ครับผม
เสียงมันอาจจะไปกระทบกระเทือนกันนะครับ
เพราะว่าดนตรีเขาหันหน้าไปฝั่งโน้นเราหันหน้าอัดเขาเต็มๆเลยต้องกราบขอสมาภัยด้วยครับผม
ใช่เราหันไปหาเขา นะ
แต่
มันได้รบกวนนะมันต้องรบกวนกันแน่
ครับผม
มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่
ไพวันไม่รู้จะทำยังไง ไพวันเป็นลูกกำพร้าพ่อก็ไม่มีแม่ก็ไม่มี หนุ่มซ้ำไพวันก็ต้องมาเจ็บปวดด้วยความรัก
ไอ้วอน
อะไรอ่ะ
มึงไปตามหมอปลามาที่บ้าน
พอโทเว้ย
ไปตามมาทำไมล่ะ
มัน นี่การแสดงไม่ใช่ผีเข้า
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณคุณนานะ
พ่อ
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณคุณอเล็กด้วยนะครับผม
ขอบคุณแม่ชาวเมืองทองธานี
ขอบพระคุณครับผมขอให้คุณอาร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ขอบคุณคุณน้าชาวลาดพร้าว101นะครับ
พ่อยนต์คุณอเล็กให้ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ พรเทพด้านของคุณนะครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืน100 ปีนะครับแม่
ใครจะให้รีบให้เลยนะครับผมพรุ่งนี้ไม่มีงานนะครับผม เงินที่ได้มาไม่เอาไปไหนเลยแม่จะเอาไปจ่ายค่าไฟแม่
แล้วพรุ่งนี้เขาไม่ที่นี่มีงานเปล่า
ไม่มีแล้วคืนนี้คืนสุดท้ายใช่ไหมใช่ปะ
พรุ่งมะรืนพรุ่งนี้ไม่มี
พรุ่งนี้ไม่มี
มีวันมะรืน
ไม่ใช่งานที่เนี่ย
ทำไมล่ะ
วันนี้วันสุดท้ายเหรอ
ใช่วันสุดท้ายแล้ว
ไอ้โง่
ทำไมล่ะ
ใครนะที่เมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง
พี่น้องสิ
มึงก็ไม่บอกพี่น้องแล้วพรุ่งนี้เราไม่มีงาน
ต่ออีกสักคืนนะ
มารับรางวัลก่อน ขอบพระคุณครับผม
คุณแม่นะครับจากเสีย
อยู่ใกล้คุณอาแล้วมันดีใจอย่างนี้เนี่ยอย่างน้อยก็ได้ไปด้วย
ขอบคุณ
พอแล้ว
นะครับขอบคุณแม่ชาวโรงงานจังหวัดชลบุรีนะครับ
จะไปไหนจะทิ้ง
ขอบคุณแม่น้อยพี่น้องชาวป่าโมกนะครับมาให้กำลังใจลูกชาย ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ
คนนี้เสียงดีจังรู้ไหม
ใจหายเลยนึกว่าขนมหายไปซะแล้ว
รับรางวัลด้าน
ขอบคุณแม่ชาววัดตันเอนชาวพระนครศรีอยุธยา
โอ้แม่ชะลอมาเหรอ
ครับผม
ขอบคุณนะครับคุณแม่พรณีนะครับผู้มีอุปการะคุณแก่ลูกหลานพรเทพ พรทวีนะครับ และรวมบิวมารับรางวัลด้วย
ครับผม ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานของพรทวี ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยครับผมให้ร่ำรวยครับผม
ไม่ใช่ยังไงกันดี วันเพ็ญ
โลกมาวันเพ็ญมาแล้ว
วันเพ็ญโอ้โห ร้องให้ทำไม มาใกล้ๆไฟอะน้อง ตรงนั้นมันไกลไฟหน้าพี่เหี่ยว
ไม่เกี่ยวกัน
พี่ไพวันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไร
กูว่าใกล้ไฟเนี่ยจะเหี่ยวมาก
พ่อกำนันเขายกวันเพ็ญให้แต่งงานกับผู้ชายในเมืองไปแล้วจ้ะพี่
ไม่ เป็นไปไม่ได้ถ้าเธอแต่งงานไปแล้วพี่จะอยู่อย่างไร
ฉันเองก็รักพี่ฉันจึงมาที่นี่ขอร้องให้พี่พาวันเพ็ญหนีไปยังไงล่ะ
พี่ ชีวิตฉันสองคน อายุรุ่นราวคราวเดียวกันฉันจะพากันหนีไปตั้งหลักปักฐาน
ไปเลยจะรักกันจริง
แต่ว่า
ทำไม
พี่ต้องไปกับฉันด้วยสิ
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันสองคนยังไม่รู้นิติภาวะอะไรเลย พี่ต้องไปช่วยฉันนะ
แกเป็นอะไรเนี่ยเขา
รุ่นมึงเหรอไม่รู้นิติภาวะ
ใช่ยังไม่ได้ทำบัตรกันเลยอะไปไหนอะลำบาก
รุ่นมึงสองคนนะไม่ใช่ไม่รู้นิติภาวะแล้ว
อะไรอ่ะ
รุ่นเนี้ยรุ่นมลพิษแล้ว
เรารักกันนอก
ไป
กอดคอกันเถิดนา
ระวังกำนันนะ
พี่จะพา วันเพ็ญนี้ ไปเถิดแม่คุณ คนดี รีบหนีไป
รีบไป
เร็ว
เฮ้ยกำนันนะ
พ่อกำนัน
โอ้
มาหลีกไปก่อน
ออกทางนี้
ไปดักทางนู้น
ถอยไปเถอะให้เขาฆ่าพี่ตาย ถ้าหากเขาต้องพาเธอไปแต่งงาน พี่ต้องอยู่อย่างตายทั้งเป็นพี่คงอยู่ไม่ได้
ถ้าจะตายก็ตายทั้งคู่
รีบไปวันเพ็ญ
พ่อ ฆ่าเราทั้งสองคนที่ตาย พร้อมกันเลย
ฆ่าผมเลยผมไม่อยากอยู่แล้ว
ฉันยอมไม่ได้หรอกที่ต้องมาแต่งงานกับผู้ชายที่ฉันไม่ได้รัก ผู้ชายที่พ่อเลือกให้ฉัน เอาสิพ่อฆ่าเลย
พ่อรักเจ้าปานแก้วตางดวงใจ จะฆ่าเจ้าได้อย่างไร คนที่เจ้ารักพ่อก็ต้องรักด้วย เช็ดน้ำตาสนะลูก ไม่ต้องตกใจ พ่อเพียงรงใจเองสองคนเท่านั้นนะว่ารักกันจริงไหม
จริงเหรอครับ
นี่เองยอมตายแทนก็ได้ก็หมายความว่ารักกัน
ผมยอมตายแทนกันได้
ตกลงกูยกมาเป็นให้เป็นลูกเป็นเมียมึงรับรองค่าสินสอดกูไม่เอาสักบาทสักเฟืองยกให้ฟรีๆเลย
พ่อกำนัน
ขอบคุณพ่อมากนะคะ
กราบขอบคุณพ่อมากเลยที่เห็นใจพวกผมเราจะได้แต่งงานกันแล้ว
จ๋าฉันดีใจจังเลย
ยังไงก็ฝากลูกสาวให้เองดูแลด้วยกันแล้วกัน
ผมจะดูแลเธออย่างดีแล้วครับพ่อ
ก่อนจะไป วันเพ็ญ
จ๋า
พี่ขอคุยอะไรกับพระวันสักแป๊บได้ไหมลูก
ได้สิจ๊ะ
เดี๋ยวพี่มานะ พ่อกำนันผมจะไม่ลืมพระคุณที่ท่านสั่งสอนผมไว้เป็นพระกรุณา ท่านกรุณาท่านเมตตาผมขนาดนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
ฟังไว้นะ แล้วมึงคิดว่ามึงจะทำยังไง กูรักลูกกูมากอยากให้ลูกกูไปได้ดิบได้ดีเป็นคุณหญิงคุณนายให้แต่งงาน
พ่อกำนัน
แต่กลับเลือกมึงจะหนีตามมึงไป ได้ ลูกคนเดียวกูก็ตัดได้ วันนี้ถ้ามึงเอาลูกกูไปลำบากเอาไปเป็นเมีย
พ่อกำนัน
กูจะตัดพ่อตัดลูกก็วันเพ็ญที่ไร่ที่นาทองสักเฟืองเงินสักบาทควายสักตัวงัวสักเชือกกูจะไม่ให้เก็บเสื้อผ้าออกจากอำเภอค่ายบางระจันไปถ้าพรุ่งนี้เช้ากูเจอมึงตรงไหนกูจะยิงมึงทิ้งทั้งคู่ไป
พ่อกำนัน
รักกันมากก็ไปอยู่ด้วยกันเลย
พี่ไพวันเป็นอะไร
เห็นพ่ออยู่ในสายตา
พ่อยกให้แล้วแล้วทำไม
เธอไม่รู้หรอกเขากลัวเธอจะตาย เขาก็ยกให้โดยเสียไม่ได้ แต่ความจริงถ้าพี่พาเธอไป เขาจะตัดลูกตัดพ่อกับเธอ
ไม่หรอกพี่พ่อเป็นคนโกรธง่ายแล้วก็หายเร็ว
เธอก็รู้ใจพ่อเธอดี แต่ชีวิตความรักของเราใครมันก็มาแยกไม่ได้ แต่แล้วฉันจะไปตอนนี้ เราไม่มีอะไรเลยถ้าท่านไม่ให้เราก็มีแต่ตัวต่อตัว
ถ้าหากว่าพ่อไม่ให้
เธอ
วันเพ็ญพอมีเครื่องเพชรติดตัวมาบ้าง
เพชรเหรอ
แม่ซื้อไว้ให้ก่อนตาย
มันเป็น
เดี๋ยวเราไปขายแล้วก็ไปลงทุนทำอะไรเล็กน้อยไปก่อน
เพชรทองมันขายได้ก็ไม่มากหรอก ถ้าเราจะต้องซื้อที่ซื้อทาง เราจะต้องลงทุนมันต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งผสมเข้าไป2 ไร่ 3 ไร่แล้วก็ค่อยทำแบบพอเพียงแล้วก็เก็บหอมรอมริบให้มากไปเรื่อยๆฮะ
พี่ไพวัน ฉันรีบร้อนออกจากบ้านมา
เป็น
พี่อย่าว่าแต่เงินทองติดตัวมาเลย เสื้อผ้าสักตัวฉันยังไม่ได้หยิบมาเลยฉันรีบร้อนพี่ฉันกลัวว่าพ่อจะจับได้
นี่เธอไม่ได้เอาอะไรมาเลย
ฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลยฉันขอโทษ
ทำไมวันเพ็ญทำไมจะทำแบบนี้ ทั้งที่รู้ว่าพี่เป็นเด็กวัดพี่อาศัยข้าวห พ่อกิน พี่น่ะมีแต่ตัว ถ้าเธอไม่มีอะไรสักคนหนึ่งเราจะทำยังไง
พี่ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยว
เฮ้ย
เราจะไปตั้งหลักปักฐานกันยัง
เราค่อย
อะไรกันนักหนาวะ
ไงเล่า หมดแล้วอนาคตลูกเขยกำนัน พี่หวังว่าจะเป็นลูกเขยกำนัน ต่อไปทุกคนยอมรับใครก็ด่าพี่ไม่ได้ว่าไอเด็กวัดเด็กว่า วันนี้3 ปีที่คบกัน มันไม่เหลืออะไรแล้วพี่ผิดหวังเหลือเกิน
พี่ไพวัน
พี่ก็ต้องเป็นเด็กวัดธรรมดาเหมือนเคย ว่าเธอทำอะไรไม่คิดเลย
พี่ไพวัน พี่เป็นอะไรอ่ะ แต่พี่บอกพี่รักฉันและพร้อมจะลำบากด้วยกัน ลำบากเพียงใดพี่จะไม่บ่น แต่พอวันนี้พี่รู้ว่าคนเป็นคนนี้ ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีทรัพย์สมบัติติดตัว พี่กลับบอกว่าพี่เสียเวลาที่จะมาคบวันเพ็ญ พอเตือนฉันไม่เคยฟังเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะฉันคิดว่าพี่นั่นจะคือผู้นำชีวิตของฉันได้ คิดว่าฉันจะฝากผีฝากใครไว้กับพี่ได้ สุดท้ายพี่มันก็ไม่ต่างจากผู้ชายคนอื่นที่หวังทรัพย์สินเงินทองของฉันพี่มันก็คือผู้ชายหน้าเงิน ก็ได้ ปฏิเสธฉันเสียงแข็งซะขนาดนี้แล้ว ฉันวันเป็นคนนี้มันก็ไม่น่าด้านที่จะคบพี่หรอก แต่พี่จำคำฉันเอาไว้ดี สำหรับพี่ ไอ้วันเป็นคนนี้ มันอาจจะไร้ค่าไร้ความหมาย มันหมดประโยชน์สำหรับพี่แล้ว แต่สำหรับฉันวันเพ็ญ พี่จะยังเป็นผู้ชายคนเดียวที่ฉันจะรักตลอดไป ฉันขอสาบานไว้ณที่นี้เลย ถ้าหากวันเพ็ญคนนี้ มันจำเป็นจะต้องแต่งงาน ฉันจะไม่ขอแต่งงานกับใครเด็ดขาด หากผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่พี่ไพวัน
อ้าวเฮ้ย
มึงพูดอะไรลงไปมึงรู้ตัวไหมเนี่ย มึงทำอะไรไหมเนี่ย
แล้วในที่สุด
ไม่ต้องเรียกแล้วลงกระไดแนบไปแล้ว
ขอบใจ ยอมให้คนที่ตัวเองรักไปมีความสุขยอมเสียสละ ดีเว้ย ชายใจพระอย่างเองหาได้ยาก แต่ลูกสาวข้ารักเองมาก เยื่อใยมันก็ต้องมีอยู่ อย่าหาว่ากูใจดำนะ มึงไม่อยากให้คนในวัดเดือดร้อน เก็บเสื้อผ้าออกจากวัดไป
ถูจะมีที่ไหนแล้วครับ
พรุ่งนี้เช้า 3 โมงลูกน้องกูเจอมึงตรงไหนที่อำเภอค่ายบางระจันกูจะยิงมึงทิ้งตรงนั้นไป
พ่อกำนัน
ความสัมพันธ์ของไพรวันกับวันเพ็ญขาดสะบั้นลงจากการกระทำของกำนันชิง
เฮ้ยอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ไหนกันล่ะตอนเนี้ย มันยังไงวะ
ค่ายบางระจันอยู่ไม่ได้ไปอยู่ไหนดีพ่อ
โน่น
ที่ไหน
ใช่
ค่ายนเรศวร
ฟ้า บันดาล
ตบมื
ให้เธอเป็นคู่ของพี่ ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี้ รักมีเพียงชั่วหวานชื่
พูดกันจะแตกกันได้เลย
น ใช่สิพี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืนขอ ให้รักราบรื่น เหมือนรักพี่เถิดดวงใจ ด้วยเขา เป็นเพื่อนร่วมคำสาบานของพี่ น้ำใจเขานั้นช่างดี สมพี่ จะครองน้องได้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ จะขอเจอกันชาติใหม่ ชาตินี้พี่ต้องขอลา พี่มีกรรม ทำไว้ แต่ปางก่อน จึงได้ ตามมาย้อน ให้พี่จากการดา เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่ เกี่ยวกิ่งฟ้า จะโน้มลงมา จะมองไม่ ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
เว
น้ำสังที่ลังลงพรัน ด้วยมือพี่ ลังรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่เฝ้ารอรับดวงใจ ชาตินี้พี่จำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม
เฮ้ย อย่าไปเครียด
ความรักของไพรวันและวันเพ็ญขาดสะบั้นยังไม่พอ เขตพื้นที่ของกำนันชิงก็อยู่ไม่